มาครับพี่น้องครับ อ่อมหางวัวแซ่บๆนำจ่าบอลเด้อพี่น้องเด้อ เอ้ยพี่น้องเอ้ย สวัสดีครับพี่น้องสู่ขู่สู่คนครับผมมาพ้อกับจ่าบอลอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้จ่าบอลพาพี่น้องมาแซ่บๆครับผมเป็นอ่อมหางวัวเด้อพี่น้องเด้อแซ่บๆนำกันโลดพี่น้อง หางใหญ่ๆโอ้หอมห่วยๆเลยพี่น้องเอ้ย อืม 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 แซ่บ อ่อมใส่ผักอีตู่พี่น้อง ต้มซุปก็ต้มดูแล้วพี่น้อง <laughs> มื้อนี้อ่อม หางวัวแซ่บๆ อ่อมซดน้ำนะครับ อืม จังครับ จักอ่อมจักแยงดอก น้ำมันอยากลวงเนี่ย อืมผมน่ะมักผักจั่งซี้พี่น้อง ผักส่วนน้ำแซ่บๆเลย อืม สุด สุดยอด อืม พอดียำแบบกรุบๆ พอได้ซดน้ำ อืมคักอีหลี อืม แรงคักพี่น้องเอ้ย อืม ยามหนาวๆพี่น้องเอ้ยซดน้ำแกงแล้วมีแรงยาวโลด <laughs> อืม คักอีหลี อื หางวัว เนื้อแน่นๆ เลยพี่น้อง หางวัวเนี่ย ซดจนน้ำหมด เอาครับพี่น้องครับ มื้อนี้จ่าบอลก็พาพี่น้องมาอ่อมหางวัว จักอ่อมจักแกงล่ะมื้อนี้ <laughs> น้ำมันยังร่วงแหน่อยู่ แต่ว่าก็ซัดจนเบิดปานเครื่องสูบน้ำสูบออกก็บ่ปานนะพี่น้องเนาะ เอาคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเด้อพี่น้อง คลิปหน้าจ่าบอลสิพาพี่น้องไปอยู่ไปกินจั่งใด เมนูใดก็สิมาถ่ายสู่พี่น้องเบิ่ง สำหรับคลิปนี้ครับผม ขอบคุณหลายๆ ที่พี่น้องติดตามรับชม ขอบคุณหลายๆ ครับผม